พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Samkok Origin อีกเช่นเคย ในช่วงนี้เขากำลังมีการอัปเดตซีซั่นที่ สอง นั่นก็คือตั๋งโต๊ะป่วนราชสำนัก กติกาก็ง่ายๆครับ พยายามยึดเมืองให้ได้มากที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองเปล่าเมืองของตั๋งโต๊ะหรือว่าเมืองของฝ่ายตรงข้ามครับ ยึดให้ได้เยอะๆ ถ้าเกิดเป็นผู้ชนะก็จะได้รับรางวัลไปเลยแบบจุกๆครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้แพ้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็จะได้รับรางวัลเช่นเดียวกันครับผมส่วนใครที่ไม่รู้จักเกมนี้มาก่อนผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆกันละกันว่าเกมนี้เป็นเกมมือถือแนววางแผนการรบจากสามก๊กที่มีคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นการจัดทีมต่อสู้ฝ่าด่านไปเรื่อยๆการทำสงครามกับผู้เล่นอื่นในแผนที่ขนาดใหญ่หรือจะเป็นการสร้างห้องสำหรับ พี วี พี กับเพื่อนหรือผู้เล่นอื่นก็สามารถทำได้และที่สำคัญคือตัวเกมรองรับภาษาไทยรวมไปถึงพากย์เสียงภาษาไทยด้วยนะครับ
พี่น้องกังตังใหญ่ต้องกลัวไต้ล่ะ
พิลาสทุกท่วงท่า เลื่องลือชางามล่มเมือง
กล่าวไปว่าใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงคลิปรีวิวที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้ด้วยนะ โอเคคราวนี้ก็เข้าสู่ประเด็นของเรื่องสงครามซีซั่นที่สองเดี๋ยวต้องเท้าความให้ฟังก่อนคืออย่างนี้ครับเวลาที่มีการเปลี่ยนซีซั่นนะครับศึกเมืองมันก็จะมีการรีเซ็ตใหม่ไงดูอย่างการสร้างเมืองที่ผมเคยสร้างไว้ก่อนอันนี้ก็ได้ครับคือมันมีการรีไปแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยที่อยู่ในฤดูกาลรีไปแล้วอันนี้ผมก็พยายามทยอยสร้างกลับขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการทำสงครามแล้วก็ทำ quest นั่นเองนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตด้านซ้ายบนมันจะมี quest สีม่วงอันหนึ่งชื่อว่าศึกเมืองแนะนำว่าทำอันนี้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเราจะได้รับรางวัลมาเป็นจำนวนมากเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวลองทำสักหน่อยอันนี้เขาบอกว่ารวบรวมจุดทรัพยากรอ่ะกดไปที่ได้เลยครับแล้วก็กดค้นหาเนาะนี่ไงเจอแล้วใกล้ๆกดโจมตีได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมส่งกองกำลังเราไปยึดด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดเรายังไม่ได้จัดทีมก็จัดก่อนเนาะตอนนี้ถ้าเกิดจะไม่ผิดจัดได้สูงสุดห้าทีมเลยนะแต่ว่าตัวละครของผมยังไม่ค่อยได้อัปเกรดกันเท่าไหร่ครับผมก็เลยจัดแค่ทีมเดียวแล้วก็ใช้ทีมเดียวไปก่อน เมื่อเรามีทีมเรียบร้อยแล้วก็ไปเลยครับผมเลือกทีมแล้วก็โจมตีได้เลยครับซึ่งแน่นอนว่าการต่อสู้ในนี้เนี่ยจะไม่ได้มีแอนิเมชันอะไรครับก็คือเดินทางไปถึงปั๊บก็จะมีการประมวลผลเนาะว่าเราจะชนะเราจะแพ้และเราจะได้รับทรัพยากรหรือเสียอะไรไปนั่นเองครับผมนี่ไงแม้แป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับ ทำครบสองครั้งปั๊บ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รับของรางวัลกันได้เลยนะครับนี่ไงได้ของไปอัปเกรดเมืองแล้วแต่ว่ายังไม่อยากอัพครับเพราะว่าเดี๋ยวรอ quest หน้าถัดไปมันมาก่อนนะครับมาดู quest นี้บ้างเขาบอกว่าให้ไปปราบโจรภูเขากดไปเลยค้นหาเหมือนเดิมเจอแล้วก็บวกเลยครับผมแค่นี้แหละนะครับส่งไปอย่างละสองรอบก็น่าจะผ่าน quest ของบทนี้แล้ว พอทำ quest ครบเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมมารับรางวัลใหญ่ตรงนี้ด้วยนะครับผมคราวนี้ quest ต่อไปก็จะมาแล้วเห็นไหมอุ้ยนี่ได้ rune มาด้วยกดสวมใส่ไปก่อนครับนี่ค่า ซี พี เด้งกันเลยเกือบล้านแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับแล้วก็มีบางอย่างที่ผมอัปเกรดไปก่อนหน้านี้แล้วมันก็ผ่าน quest โดยอัตโนมัติครับผมท่านผู้ชมก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะถ้าเกิดว่ามันมีการ re-season เมื่อไหร่รีบมาทำ quest ตรงนี้ก่อนเลยครับ ทีนี้สมมติว่าท่านผู้ชมเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วเตรียมอยากจะไป war ชาวบ้านเขาแล้วทำได้ไงบ้างใช่ไหมครับแนะนำเปิดแผนที่ขึ้นมาดูก่อนว่าตอนนี้เมืองเราอยู่ไหนนะครับคือเมืองของเราเนี่ยจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะเมืองของเพื่อนเราจะเป็นสีเขียวนะครับสีขาวก็คือเป็นเมืองของ เอ็น พี ซี ที่ยังไม่ได้มีการยึดครองนั่นเองส่วนสีแดงก็คือศัตรูนะครับผมแล้วเวลาเราจะไปตีศัตรูเนี่ยมันจะต้องผ่านด่านก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปให้ดูกันละกันคือด่านเหมือนกับเป็นก็ก็ตามชื่อด่านใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ตีตรงนี้ให้มันพังก่อนนะครับเราก็ไม่สามารถส่งกองกำลังทะลุไปได้แล้วด่านเนี่ยมันค่อนข้างโหดเพราะฉะนั้นก็ต้องคุยกับเพื่อนๆในก๊กตัวเองในเซิร์ฟเวอร์ตัวเองอะว่าเอ้ยจะไปตีกันกี่โมงนู่นนั่นนี่เราจะได้ส่งกองกำลังทหารเนี่ยผ่านชายแดนนี้ไปได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะตีกันทุกด่านนะอย่ามาดูตัวอย่างสงครามของเซิร์ฟผมก็ได้ฝั่งเนี้ยเขาไม่ได้ตีเห็นไหมครับเขาไปตีฝั่งนี้อ่าแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าเมืองชั้นในนะครับแล้วก็ได้มีการยึดพื้นที่ด้านในไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนที่เป็น Objective หลักของซีซั่นสองคือตรงนี้ใช่ไหมวังหลวงนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่มีใครตีด่านแตกนะครับเพราะฉะนั้นเมืองหลวงช่วงนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วแบบนี้เราเลือกสีได้ไหมตอนที่ซีซั่นเพิ่งเปิดคำตอบคือไม่ได้ครับเพราะว่าผมพูดไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นใช่ไหมว่าในซีซั่นที่สองเนี่ยเขาแบ่งตามเซิร์ฟเวอร์เลยอย่างเช่นศัตรูของผมก็จะเป็นเฉิงตูสองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเดียวกับผมก็คือเฉิงตูสามนั่นเองครับไม่สามารถที่จะเลือกได้และก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ด้วยเพราะว่าเขาวิเคราะห์กันมาแล้วว่าสองเซิร์ฟเวอร์เนี่ยความแข็งแกร่งเท่าเทียมกันการต่อสู้ก็จะสนุกนั่นเองครับคำถามคือแล้วซีซั่นนี้จะหมดเมื่อไหร่ใช่ไหมครับในเกมเขามีบอกอยู่แล้วนะครับผมก็คือเราจะต้องทำแต้มให้ได้อันดับหนึ่งและต้องยึดครองอิทธิพลของวังหลวงสำเร็จก็คือที่อยู่ตรงกลาง map นั่นแหละครับ หรืออีกวิธีหนึ่งคือไปติดตามใน Facebook ของเกมนะครับผมหรือ Discord ก็ได้ครับเขาจะมีการประกาศเป็นระยะระยะนะครับอย่างเช่นโพสต์เนี่ยเขาประกาศสองอย่างเลยอย่างแรกเลยคือเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้จะเริ่มสงครามซีซั่นสองเมื่อไหร่และซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยเขาจะประกาศผลเมื่อไหร่เห็นไหมครับเขาจะมีการเขียนบอกเอาไว้ครับเพราะฉะนั้นใครที่เล่นเซิร์ฟลั่วหยางสิบเอ็ดลั่วหยางสิบสองเนี่ยสงครามยังไม่เริ่มเลยก็คือมันจะเริ่มวันที่สิบเอ็ดธันวาคมเก้าโมงต้นไปนั่นเองครับส่วนของรางวัลขอบอกเลยว่าล่อตาล่อใจทั้งนั้นครับคือเราอาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งก็ได้ขอแค่เข้าร่วมก็ได้รับรางวัลแล้วนะครับเอาแบบรางวัลชาวบ้านชาวบ้านก่อนกันละกันได้ตั๋วเปิดกระชับป่องสามสิบตั๋วเลยนะแล้วก็ได้ตำลึงอีกได้เพชรอีกแล้วก็ได้แพ็กการ์ดอีกซึ่งแพ็กการ์ดมันจะแบ่งตามเลเวลไงอย่างเช่นห้าสิบอันดับแรกเนี่ยจะได้เป็นแพ็กการ์ดพิชิตครับซึ่งแพ็กการ์ดพิชิตเนี่ยมันจะมีตัวละครหรือว่าขุนพลระดับสิบแปดอยู่ด้วยสี่คนนี้เลยครับโอ้โหโคตรอยากได้เสี่ยวเกี้ยวเลย แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีบุญกับเขาอ่ะไม่เป็นไรครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอันดับที่ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเนี่ยก็จะกลายเป็นแพ็กการ์ดแบ่งส่วนถ้าแพ็กการ์ดแบ่งส่วนก็จะมีโอกาสได้ขุนพลระดับสิบแปดเหมือนกันเป็นสามคนนี้นะครับซึ่งก็จะเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละครับแต่แค่ไม่มีกวนอูเฉยๆส่วนคนที่ได้อันดับหนึ่งร้อยหนึ่งเป็นต้นไปนะครับก็จะได้แพ็กการ์ดกรียุคนั่นเองนะครับซึ่งแพ็กการ์ดกรียุคเนี่ยก็จะเหมือนกับข้างบนนั่นแหละครับแทบจะไม่แตกต่างกันเลยเนาะ ส่วนผู้ชนะที่ได้ห้าสิบอันดับแรกนะครับจะได้รางวัลพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือหีบพิชิตนั่นเองนะครับอันนี้เขาบอกว่าจะได้กรอบโปรไฟล์เหมือนไฟลำทุ่งเป็นเวลาสิบสี่วันนะครับแล้วก็จะได้รับยุทธเสียงกิตยศอีกนะครับอันนี้คือสุ่มๆกันมาเนาะว่าจะได้กี่ชิ้น ส่วนคนที่เข้ามาเล่นในช่วงนี้ก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ เช่นรางวัล login แล้วก็รางวัลภารกิจที่ผมสาธิตให้ดูไปก่อนหน้านี้ และยังมีรางวัลที่อยู่ในหมวดของใต้ล่าด้วย อันนี้คือช่วยกันทั้งทั้งฝ่ายอ่ะ เออฝ่ายเราเซิร์ฟเราช่วยกันอะไรเงี้ย ก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมอีก ดูดูฝ่ายผมนี่บรรลุมาถึงครึ่งทางแล้วนะเนี่ย แล้วพอเราขยันเข้ากิจกรรมเยอะๆอ่ะก็เราก็จะได้เหรียญมาด้วยนะ ก็เอาเหรียญนี่แหละมาแลกของรางวัลต่อได้อีกทีนึง และยังมีรางวัล active หรือว่ารางวัลของคนขยันด้วยนะครับผมเป็นไงโหแจกกันระเบิดระเบ้อ และยังไม่จบนะ มันยังมีแบนเนอร์ที่อยู่ด้านขวาล่างอีกนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็คือเป็นยกทัพปราบตั๋งโต๊ะนั่นเองครับ กดไปเลยก็ได้ เขาก็จะมีบอกเลยครับว่าให้ไปจู่โจมที่เมืองไหนอะไรยังไง ก็อย่าลืมนัดแนะกับคนในเซิร์ฟเวอร์เราให้เรียบร้อย และในแบนเนอร์เนี่ยมันยังมีด้านขวาอีกอันหนึ่งก็คือ season pass นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็รีเซ็ตเป็นของซีซั่นสองไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็อันนี้ไม่ต้องเติมเงินก็ได้ครับ ก็ได้รับรางวัลฟรีเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเกิดใครเติมเงินแล้วก็จะได้รับของมากกว่าเดิมโดยเฉพาะตัวละครเห็นไหมครับ ซึ่งคนที่แจกก็คือเสี่ยวเกี้ยวนั่นเองครับ คุณภาพระดับ สิบแปด โอ้โหไอ้นี้ผมไม่ต้องรอจบซีซั่นก็ได้มั้งเนี่ย ก็คือซื้อได้เลยด้วย season pass อันนี้นี่แหละ ได้รับเสี่ยวเกี้ยวไปเลยทันที และนี่คือตัวอย่างคร่าวๆของซีซั่นสองเท่านั้นนะครับ ผมอดใจรอซีซั่นสามไม่ไหวแล้วว่ะ คือผมอยากรู้ไงว่าเขาจะเอาสงครามอะไรของสามก๊กมาให้พวกเราเล่นกันอีก ไหนๆเขาก็แจกของรางวัลเยอะแล้วนะครับ ผมว่าผมมาเปิดกระชับปองเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ ไปที่ทำนายขั้นสูงครับ ตอนนี้ผมสามารถเลือกคนที่อยากจะได้เป็นพิเศษได้แล้วนะครับ ผมก็ไม่คิดมากเลยครับ เลือกตัวละครสาวๆที่ยังไม่มีก่อนเลย เก่งไม่เก่งไม่รู้ เอาสาวๆก่อน อุ๊ย มีทำนายฟรีด้วย ทำนายฟรีสักรอบหนึ่งเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยครับ ใครเอ่ย อืม เป็นสีฟ้าข้ามเลยกันแล้วกันนะครับผม เอาละเดี๋ยวเราจะเปิดตามที่มีโควต้าละกัน โอ้ผมมีเป็นร้อยเลยเนี่ย อย่างว่าอะไรเกมนี้เขาแจกเยอะ ไป อุ้ยชื่อรันเซิร์ฟปะเนี่ย ใช่เลยครับผม แต่ว่าได้ใครอะใครอะใครอะฮองตงปะเนี่ย ถือธนูแบบนี้ มีไม่กี่คน ว้าไถสูจู้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ อ่ะ เปิดต่อ เปิดต่อ โอ้โห รอบนี้ไม่มีสีทอง ไม่เป็นไร ไม่มี เฮ้ย มีเตียวเซียนด้วยขวัญใจของผมเอง ก็ถ้าเกิดเรามีตัวซ้ำเยอะๆก็เดี๋ยวเอาไปอัปเกรดได้เนาะ อืม คุณภาพสิบห้ามาแล้วซุนเซ็กครับ นี่ก็มีแล้วเหมือนกัน รอบนี้ว่างเปล่า รอบนี้ก็ว่างเปล่า ว่างเปล่า เอ้ย เตียวหุย ไม่เคยมีมาก่อนด้วยครับผม เยี่ยมไปเลยครับ ได้มาเสริมกำลังอีกหนึ่ง แต่ว่าคุณภาพสิบสามเองอะอยากได้สิบห้ากับสิบแปดฮะ เตียวเลียว อ๋อ นี่มีอยู่แล้ว นี่มีอยู่แล้ว ก็ถือว่า rate ไม่ได้แย่นะครับ สีทองออกค่อนข้างบ่อยเลยครับ ชื่อลั่นเซิร์ฟต้องเยอะเนี่ย ส่วนเพชรผมว่าผมจะเก็บไว้ว่ะ เนื่องจากว่ามันอาจจะมีของมาขายในราคาถูกอะไรเงี้ยเนาะ ก็ไม่อยากจะเอาไปลงกับกาชาปองจนหมด แต่ถ้าเกิดอยากจะเอาไปลงแล้วก็สิบตัวใช้หกร้อยตำลึง ผมก็เปิดได้อีกเยอะเลยนี่ว่า อดใจไว้ก่อนเผื่อซีซั่นต่อไป ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับผม ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะ